สวัสดีนะครับ นักเรียนวันนี้นะครับพบกับครูแอร์นะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะครับ ก็คือหน้าที่พลเมืองดีนะครับ หน้าที่พลเมืองคืออะไรนะครับ ก็คือหน้าที่ของเราซึ่งเป็นพลเมืองนะครับของประเทศชาตินะครับ หรือพลเมืองของประเทศไทยนี่แหละนะครับ ที่ควรจะยึดถือปฏิบัตินะครับ วันนี้คุณครูไม่ได้เปิดกล้องนะครับ เนื่องจากคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะครับเลยไม่สะดวกในการอัดเท่าไหร่นักนะครับ วันนี้เพราะว่าอุปกรณ์อยู่ที่บ้านนะครับ อ้าวหน้าที่พลเมืองนะครับที่เราควรรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายน่ารู้นะครับ กฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับเราบ้าง กฎหมายอะไรที่เราเจอในชีวิตประจำวันของเราบ้างนะครับ ที่นักเรียนเห็นอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณโรงเรียนนะครับ ที่คุณครูได้นำป้ายจราจรนะครับ ป้ายเครื่องหมายต่างๆ มาติดไว้ทั่วโรงเรียนไปแล้วทั่วโรงเรียนแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็คือป้ายที่เราควรจะปฏิบัตินะครับ เป็นกฎเกณฑ์นะครับ ถ้าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ที่สังคมตั้งไว้นะครับ เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเครื่องหมายต่างๆนะครับ ที่นักเรียนอาจจะพอรู้นะครับ หรือพอเห็นนะครับว่าถ้าเป็นเครื่องหมายแบบนี้คืออะไรนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นกรอบนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็มีรูปภาพกาทับด้วยเครื่องหมายสีแดงนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายป้ายเตือนห้ามต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเดิน ห้ามถ่ายรูป ห้ามรถยนต์ ห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ ตัวนี้มีอยู่ในโรงเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวพวกเราลองเดินดูนะครับ ถ้าได้มาโรงเรียนนะ ต่อมากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ ว่าที่นักเรียนต้องพบเจอเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ คืออะไร ป้ายนี้นะครับ นักเรียนเห็นไหม เขาเขียนไว้บอกว่าชัดเจนเลยนะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวกรอบสีแดงนะครับ เขาบอกว่าหยุด ถ้าหยุดตัวนี้เราจะเดินต่อไปได้ไหมนะครับ หยุดตัวนี้เราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้นะครับ หยุดก็คือคุณต้องหยุดอยู่ตรงนั้น และจอดอยู่ตรงนั้น ถ้าเราขี่รถอยู่นะครับ ต่อมาป้ายตัวนี้ล่ะ คล้ายกันกับหยุดเลยนะครับ แต่ไม่มีตัวหนังสือนะครับ ป้ายตัวนี้แสดงถึงสัญลักษณ์บอกว่าห้ามเข้านะครับ ห้ามเข้าไปนะ อ้าว ตัวนี้มีรูปรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายสีแดง ขีดทับรถยนต์ไว้นะครับ นักเรียนพอจะเดาออกไหมว่าป้ายนี้หมายถึงอะไรนะครับ ป้ายนี้นะครับก็คือ ห้ามรถยนต์เข้านะครับ ห้ามรถยนต์เข้าตัวนี้ก็คือในบริเวณนั้นเขาอาจจะบอกว่าห้ามรถยนต์เข้านะครับ แต่มอเตอร์ไซค์สามารถเข้าได้ไหม มอเตอร์ไซค์สามารถเข้าได้นะครับ เนื่องจากมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์นะครับ เขาบอกแค่ว่ารถยนต์ห้ามเข้าอย่างเดียวนะครับ แต่บางสถานที่อาจจะมีเครื่องหมายแบบนี้พร้อมกับตัวหนังสือบอกว่าห้ามรถยนต์เข้านะครับ เวลาเท่านั้นเท่านี้นะครับ เหมือนที่โรงเรียนเราทำไว้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นป้ายอะไร เป็นลูกศรนะครับ ย้อนศรกลับคืนมานะครับ ก็คือห้ามเลี้ยวนะครับ หรือห้ามยูเทิร์นนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้ามยูเทิร์น อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่าคุณครูอยู่โรงเรียนนะครับ ต่อมานะครับ ป้ายตัวนี้นะครับ เขาบอกเป็นป้ายเตือนนะครับ สีเหลืองป้ายเตือนก็คือระวังอันตรายนะครับ ระวังอันตรายนะครับ ตัวนี้ ส่วนนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ เส้นขาวแดงข้างล่างนะครับ ตรงหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นเส้นห้ามจอดนะครับ เป็นเส้นห้ามจอด ถ้าเราเอารถไปจอดตรงเส้นห้ามจอดตรงนี้นะครับ เราจะได้พบกับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ ซึ่งจะมาเขียนใบสั่งให้เราในทันทีนะครับ <coughs> ขออภัยครับ บอกผู้ปกครองด้วยนะ อย่าไปจอดนะ ป้ายเส้นขาวแดงนะครับ ต่อมา กฎหมายน่ารู้นะครับตัวนี้นะครับ พวกเรารู้ไหมว่านี่คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือสัญญาณไฟจราจรนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าไฟแดงไฟเหลืองนะครับ หรือไฟเขียวนะครับ แต่ละไฟมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ไฟแดงนะครับ หมายถึงให้ผู้ขับขี่หยุดรถหลังเส้นนะครับ เมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรสีแดงนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอำพันหมายถึงให้ผู้ขับขี่เตรียมที่จะหยุดรถนะครับ เตรียมที่จะหยุดรถนะครับ หรือระวังในการหยุดรถนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นไฟสีเหลืองแล้วเร่งเครื่องเข้าไปแล้วให้ผ่านเส้นสีเหลืองไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ถึงสี เพื่อที่จะไม่ได้จอดในไฟแดงนะครับ ตัวนี้ถือว่าผิดนะครับ และอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้มากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นไฟสัญญาณจราจรสีเหลืองอำพันนะครับ เราควรที่จะชะลอรถและพร้อมที่จะจอดรถนะครับ ส่วนตัวสีเขียวนะครับ หมายถึงให้ผู้ขับขี่รถยนต์นะครับ เดินทางต่อไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือให้รถไปได้ อันนี้เป็นกฎหมายจราจรน่ารู้นะครับ ที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ต่อมา อ้าว คนนี้หล่อจังนะครับ คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ เราจะพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ เรามาฟังสัญญาณจราจรกันนะครับ ที่แสดงด้วยมือและแขนที่นอกเหนือจากไฟจราจรนะครับ ตัวนี้ก็ถือต้องเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัตินะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่จราจรแสดงสัญลักษณ์มือและแขนนะครับ จราจรนะครับที่เจ้าหน้าที่นะครับ แสดงปรากฏข้างบนนี้นะครับ ก็คือเป็นการใช้สัญญาณมือนะครับ ต่อมาสัญญาณจราจรนะครับ ที่แสดงด้วยเสียงนะครับ เสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ ที่เราได้ยินกันนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เป่านกหวีดดัง 1 ครั้งยาวนะครับ ให้หยุดรถทันที แต่ถ้าเจ้าหน้าที่นะครับ เป่านกหวีดสั้น 2 ครั้ง แสดงว่าให้ขับผ่านไปได้นะครับ กฎหมายตัวนี้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ โรงเรียนของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่จราจรของเรานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่ช่วยงานคุณครูอยู่แล้วนะครับ อ้าว แล้วตัวนี้ล่ะครับ ตัวนี้บ้านเราจะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากจะอยู่แถวกรุงเทพนะครับ ก็คล้ายๆกับไฟจราจรของรถยนต์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นจราจรของคนเดินเท้านะครับ ถ้าเป็นสัญญาณสีแดงก็คือห้ามเดินนะครับ ห้ามข้ามถนนนะครับ ให้หยุดรอบนทางเท้านะครับ หรือพื้นที่ที่ปลอดภัย ส่วนสีเขียวนะครับ ก็คือให้เดินผ่านไปได้นะครับ งานวันนี้นะครับ การบ้านนะครับไม่เยอะนะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ วาดเครื่องหมายจราจรพร้อมระบายสี บอกความหมายของป้ายจำนวน 10 ป้าย ป้ายจราจรมีเยอะแยะมากมายนะครับ เหมือนที่เริ่มต้นที่ครูเสนอขึ้นมานะครับ มีเยอะนะครับ นั่นคือป้ายจราจรนะครับ คือป้ายสัญญาณจราจรนะครับ ให้นักเรียนวาดมานะครับ 10 ป้ายนะครับ พร้อมกับบอกความหมายของแต่ละป้ายด้วยว่า ป้ายนี้หมายถึงอะไรนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับ ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ